จรู้สึกว่าเพจสิ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ครับ ครับเอาเอามาอีกรอบนึงครับมาอีกรอบนึงนะครับ
บรรดาร้านค้าทั้งหลายนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับเมื่อลงของเสร็จแล้วก็นำรถไปจอดด้านนอกนะครับ
ครับเอาเอามาอีกรอบนึงครับมาอีกรอบ
ร้านค้าทุกร้านเข้ามานำของสด สดลงในร้านสดแล้วก็เอารถไปจอดด้านนอก
อืม พี่น้องครับตอนนี้เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยกำลังมีปัญหาอยู่กำลังกำลังศึกษาวิธีแก้ว่า
ขอความร่วมมือสำหรับผู้ที่เที่ยวมา
ช่วงนี้ มันมันโดนปิดกั้นไหมครับ
จะได้เดินได้สะดวก
ปิดกั้น
สวัสดีครับคนมาเป็นหมื่นคนครับ
ก็เลย ยากจักหน่อยนะครับ
ไหวไม่ทัน
มันบ่มีการแจ้งเตือนเวลาผมไลฟ์สดเราพี่น้องแฟนคลับบ่รู้ ได้มาเบิ่งย้อนหลังเอา
สิบล้านวิวแล้วเจ็ดสิบล้านวิว
นะครับผมก็พยายามศึกษาหาวิธีแก้ไขอยู่
เออแสดง
ครับผมหาวิธีแก้ไขอยู่ พี่น้องเข้ามาแล้วลองกดแชร์ผมเนี่ยด้วยครับลองลองลองแชร์เบิ่ง เออลองลองลองแชร์ผมเบิ่งนะครับ ปิดการแจ้งเตือน เดี๋ยวผมลองลองลองเช็คเบิ่งก่อนนะครับ เอาโอเคลองเบิ่งครั้งนี้นะครับเพจมีปัญหานะครับเพจมีปัญหาช่วงนี้ปิดการแจ้งเตือนนะครับก็เลยเวลาไลฟ์สดพี่น้องอาจสิบ่บ่บ่มีการแจ้งเตือนก็เลยยอดคนเบิ่งก็เลยหน่อย นะครับแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งอาการแล้วก็คือประมาณว่ามันปิดการแจ้งเตือนนั่นแหละนะครับครับสวัสดีครับผมบอยศิริชัยครับหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้ทำการแสดงอยู่วัดนิคมพัฒนารามนะครับงานลอยกระทงงานใหญ่ประจำปีนะครับอำเภอชัยบาดาลนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับมาเป็นปีแรกนะครับแล้วก็ปีหน้าจองไว้ล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณพิธีการยางด้วยนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์พระอาจารย์เปียกนะครับซึ่งใจดี กับศิลปินหมอลำปกติแล้วระเบียบวาทะศิลป์บ่แม่นแค่มาแสดงเลยครับสมัยผมอยู่มาพักแรมมากินมาอยู่เวลามือบ่มีงานนะครับก็มาอาศัยวัดนี่แหละวัดนิคมพัฒนารามนะครับถือว่าเพิ่นเป็น ผู้ ให้ความเมตตานะครับกับศิลปินทุกๆคณะนะครับบ่แม่นแค่ใจเกินร้อยนะครับจ้างระเบียบต่อเนื่องกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับสำหรับวัดนี้เมื่อนี้ก็บ่มีหยังครับกสิพาพี่น้องมาเบิงมาเบิงหลังเวทีนะครับตอนนี้เขากำลังเฮ็ดเฮ็ดอาหารนะครับเฮ็ดยำมื้อนี้มีกับข้าวหลายอย่างครับเพราะว่ามีสปอนเซอร์มื้อนี้บอยศิริชัยบ่ได้จกเอง <laughs> จกอยู่จกเป็นส่วนหน่อยนะครับส้มตำก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวแม่ลองกำลังเตรียมฝาฝาไว้นี่เป็นของหวานนะครับของหวานวันนี้นะครับเป็น อ่าลอดช่องนะครับลอดช่องแต่ว่าก็มีข้องแข้งผสมน้ำ อืม แช่แน่แช่แน่ครับแช่หน่อยแช่หน่อยนะครับ แช่หน่อย สุขสันต์วันลอยกระทงพี่น้องทุกๆคนนะครับผู้ใดบ่มีครูลอยกระทงมาหาผมผมสิพาไปลอย ลอยกระทงเด้บ่แม่นลอยแนวอื่น อ่าผู้ใดบ่ทันมีครูลอยกระทงมานะครับ วัดนิคมพัฒนาราม อืมอันนี้ย่ำ ย่ำนะครับโอ้ แม่รัด หืม นี่ว่างไปใส่ เฮาเฮาต้องสิได้ย่ำสองหม้อดีใหญ่เพราะว่ามัน มันทั้งผักทั้งอย่างอันนั้นสิต้มปลาแม่นบ่
ครับ
เฮามีต้มปลาพร้อมมีย่ำพร้อม
แม่ล่องขอแลกสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ
เออบางอย่างเฮาก็ต้อง แบ่งไปสองอันก็ได้ เดี๋ยวจะเฝ้า นี่นะครับกำลังสีย่ำ นี่ของหวานเอาออกมันก็ เออ ครับ หลังเวทีก็แบบนี้แหละครับพี่น้องบางมือผม ได้พักผ่อนก็มาเฮ็ดซอยแม่รัดบางมือ มันเขียวกันหน้าที่ภายหน้าที่มันเดี๋ยว เอานี่มันกัน ไม่ เส้นบ่ต้องหลาย ขอบคุณพี่ตุ้มตามนะครับให้งบประมาณมานะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาเบิ่งอยู่สิมาฮอดยามใดโอ้โห เอาแม่รัดจะมาตัดตักแบ่งแหน่ มือบ่แข็งแหม เอามาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ <laughs> ครับเอาแสดงว่ากลับขึ้นมาใส่เพจระบบเก่าแล้วมันอาจสิบ่ บ่บ่ปิดกันแล้วเนาะตอนนี้คนเบิ่งเจ็ดร้อยแล้วเด้เมื่อกี้คนเบิ่งสองร้อย สามร้อย พี่น้องเขามาเบิ่งย่ำย่ำครับย่ำย่ำครับ พิเศษสำหรับน้องๆหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้ครับ ไปกรุงเทพรอบนี้นะครับวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดนะครับวันที่ห้าอยู่ที่ ชุมชนตึกแดงนะครับใกล้สถานีรถไฟบางซื่ออยู่ใกล้กับหมอชิดสองครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่บ่ไกลกันประมาณห้าร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลนี่แหละนะครับส่วนวันที่ หกนะครับวันที่หกตลาดปัฐวิกรณ์นะครับคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์เข้าไปสอดแจงอยู่บางปะกงไปแก้มืออีกรอบหนึ่งหลังจากรอบแรกรอบที่ผ่านมานะครับตากฝนพี่น้องก็ยังไปหลายพี่น้อง สองพัน กว่าคนสู่กับสายฝนกับหมอลำใจเกินร้อยไปรอบนี้ก็ภาวนาว่าให้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะครับเราเข้าไปเจอกันมวลกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันที่วันที่เจ็ดนะครับวันที่แปดอยู่เครือสหพัฒน์นะครับประตูที่เจ็ด อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับผม พี่น้องครับ ภาชนะที่ใส่เขาก็ค่อนข้างที่สิเอามาที่จำเป็นเพราะว่าเขาเดินทางตลอดแม่นบ่แม่รัด
ค่ะ
เดินทางตลอดเก็บขึ้นบนรถนะครับมีรถอาหารโดยเฉพาะ มีรถอาหารโดยเฉพาะฮอนงานเราก็ไม่เฮ็ดจังซี่ล่ะครับอันนี้คั่วใหม่ๆนะครับ
เอามาขัวเอง
บ่แม่นใหม่บ่แม่นใหม่เกียมที่คั่วสดๆ
แย่ลงให้หน่อยตรงนี้
นะเอาลงเลยยายจัดการเลย อ่าผสมน้ำยำ นะครับ อาหารแซ่บบ่แซ่บนี่ขึ้นอยู่กับแม่รัด เมื่อใดแม่รัดอารมณ์ดีก็แซ่บแม่นบ่คือแซ่บซุมื้อ
แซ่บซุมื้อจ้ะ
แซ่บซุมื้อ ปาดมาเป็นตาเผ็ดแท้เนาะบาดเผ็ดบ่ มันสีแดงซื่อๆแม่นบ่
เด็กน้อยว่าเอารสจัดๆได้แม่
โอ้ปาดสิบ่เฮ็ดจังได
ของน้ำ
ผู้ใดท้องบ่แข็งแรงนี่สิ เออมื้อนี้ห้องน้ำไหลอยู่
น้ำไหล
เดี๋ยวคนใส่ นะครับ นะครับเมื่อใดเดินทางบ่ไกลนะครับกับเขากันแล้วเร็วบางมือเดินทางไกลแต่ว่าก็พยายามเฮ็ดให้มันทันน้องๆกินนะครับห้าโมงแลงหกบ่เกินหกโมงครับ บ่เกินหกโมงนี่คืออาหารต้องเสร็จ นะครับเพื่อน้องๆสิได้มาเฝ้ากินแล้วก็เฝ้าเฮ็ดหน้าที่ของไผของมัน ซุ่มเข้าใกล้ๆเลยเด้อนาย มือกล้องมือนี้บ่แม่นผู้ใดนะครับเมื่อกี้เชอรี่ปิยพร ตอนนี้ พงลำเพิ่นครับ อ้างแต่ว่าเป็นหัวหน้าคิดอยากใส่ไผก็ใส่แม่นบ่ บัดสิว่า กระเทียมดองคือบ่สับเนี่ยแม่รัด เอาจังซี่ล่ะแม่นบ่ จังได้รสชาติเอา เดี๋ยวใส่ถั่วก่อนดีกว่า ใส่ผักสุดท้าย อืมโรยถั่วลงไปครับ ผมเป็นคนหนึ่งล่ะเสียงแหบอยู่ด้วยว่าแต่ว่ามักกินถั่วลิสง แต่ว่าเป็นจังได บ่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดครับเฮาเฮาพยายาม คือคือตามตาม ที่ต้องเดินทางแล้วก็ใส่วัสดุอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะจำกัดแต่เฮาก็ต้อง รักษาความสะอาด เอามาใส่ นะครับ เดี๋ยวน้องๆคันบ่สะอาดน้องๆท้องเสียงมามันสิลำบาก <laughs> บ่มีแดนเซอร์ อืม วันนี้มียำนะครับ แล้วก็ต้มปลา มื้อนี้มีกับข้าวสองอย่างครับผม มียำมีต้มปลาแล้วก็มี เวลาอันนี้เอา เอาผักใส่อีกนะ มีอยู่บ่
ที่อยู่ค่ะ
มีเต้าหู้ด้วยนะครับ มีเต้าหู้น้ำครับผม ตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยเป็นคนที่บ่ค่อยมากินผักเด้ ตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยแบบคือไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ สั่งแม่ค้าเลยแบบว่าบ่เอาผัก ไปกินหยังก็บ่กินผักนะครับเป็นคนหิผัก ใหญ่มากจังกินบัดนี่ กินเมดกินจนแบบว่าจนหมอห้ามนะครับ ตอนนี้หมอห้ามผมว่าฮะกรดยูริกในร่างกายสูง งดกินผักใบเขียวเพิ่นว่า เออเดี๋ยวนี้กินทุกผักครับโดยเฉพาะผักหอม ผัก ผักแพ้วพี่น้องรู้จักผักแพ้วบ่ พี่น้องหลายคนบ่บ่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็สิถามกันว่า เลี้ยงเกียร์กันแบบใด นี่แหละครับก็แบบที่เห็นนี่แหละ แบบที่เห็นบางมือคันมันสะดวกนะครับ การเดินทางสะดวกก็ได้เฮ็ดกับข้าวหลายอย่าง บางมือบ่สะดวกก็เอาด่วนๆ ทอดไข่ทอดปลา อย่างประมาณนี้ครับ เอาที่มันกินง่ายๆเฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดแบบทำเวลา นะครับ บางมือจังมือนี่เดินทางบ่ไกลบันไดนะครับก็สามารถเฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่าง นะครับเฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่าง ก็ พยายามดูแลให้ดีที่สุดเท่าเท่าที่จะเฮ็ดได้ล่ะครับเท่าที่เท่าที่สิเฮ็ดได้ตามตามสถานการณ์ก็พยายามเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างส่วนในส่วนของสวัสดิการและการดูแลน้องๆของใจเกินร้อยก็คิดว่าเฮ็ดให้มันดีที่สุดล่ะครับ ก็คิดว่า คันน้องๆกินอิ่มนอนอุ่นเขาก็มีแห้งเฮ็ดงานเขาก็อยากอยู่น้ำเฮา นะครับเขาก็อยู่น้ำเฮาได้โดน เดี๋ยวจังอันนั้นอีกรอบนึง ไม่รัดนี่บ่ต้องใส่มือดอกเนาะมัน มันเผ็ดละ ครับ เอาซูมเบิ่งใกล้ๆบัดนี้ ยำเสร็จแล้วนะครับยำยำยำเสร็จแล้วยำ น้ำลายไหลเด้อผู้อยู่บ้านผู้อยู่ทั้งบ้าน นะครับยำเสร็จแล้วนะครับอันนี้รอแจกนี่เป็นของหวานครับ ส่วนนี้เป็นของหวาน ลอดช่องนะครับแล้วก็มีแบบ มีของแข็งน้ำนะครับผม ของหวานเอามาเอาถ้วยหน่อยมา ก่อนอื่น ก่อนสมาชิกเขาสิได้รับประทานกันต้องหาผ้าเข่าก่อน หาผ้าเข่าให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นมานำ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นมานำผู้เพิ่นมาเบิ่งมาแย่งมาปกปักรักษา นะครับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเพิ่นมานำเด้ บ่สิใช่เอิ้นเพิ่นมาให้มาเบิ่งให้ มาเบิ่งมาแย่งมาคุ้มครองให้ นะครับ ต้องหาผ้าเข่า ปู่ย่าตายายเฮาเพิ่นมานำ เพิ่นก็สิห่วงสิใยเฮาคือ จังเพิ่นมี ครับ อันนี้รอต้มปลาคือสิบ่รอหาเลยก็ได้เด้ มีมีมีของหวานอีกจักอันนึงก็ได้ เอาน้ำ เอาน้ำมาใส่กัน <coughs> เรื่อยน้ำเหลือบ่วิตามินซีนี่มันก็ได้เออเอามาเปิดไป โอ้เปิดแล้วบ่บ่อันที่บ่ทันเปิดแหมสิหาผ้าเข่า โอ้ใส่แล้วมันบ่ เอาใส่ให้เต็ม นี่ครับ นี่กำลังต้มปลาครับเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เขามีต้มปลา มีกับข้าวสองอย่างคือต้มปลาแล้วก็ยำนะครับแล้วก็ของหวานอย่างหนึ่งคือลอดช่องนะฮะเอาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้บัดนี้ คันมาแถวภาคกลางแถวลพบุรีนครสวรรค์นะครับเพชรบูรณ์แล้วสิเจอแบบนี้แหละครับ มันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพด สิเว้าความเก่าให้ฟัง ตั้งแต่ก่อน <coughs> เดี๋ยวอายังไปเอาโทรศัพท์ก่อนอยู่นี่ พี่น้องครับตั้งแต่ก่อน เป็นหมอลำใหม่ๆตอนอายุประมาณสิบสี่ สิบห้าปีได้มีโอกาสมาล่ำอยู่ลพบุรีทั้งคือทั้งจังหวัดลพบุรีนี่เพิ่นเพิ่นเป็นคนภาคกลางกับแมนอยู่แต่ว่าก็มีคน คือเพิ่นสื่อสารภาษาอีสานรู้เรื่องบางหมู่บ้านก็เป็น คนลาวคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็เลยมีการจ้างหมอลำมาตั้งแต่สมัยใดเท่าใดเลยนี่ครับบ่แม่นว่าเอ้าลพบุรีเพิ่นฟังลำเป็นอยู่ตินครสวรรค์เพิ่นฟังลำเป็นยุติสุพรรณบุรีเพิ่นฟังลำเป็นยุติจริงๆฟังลำเป็นมาตั้งแต่สมัยใดต่อใดแล้วนะครับ ย้อนกลับขึ้นไปตอนผมอายุสิบสามปีเนี่ยมีโอกาสมาล่ำแถวนครสวรรค์นี่แหละคณะหยังบ่รู้แต่ว่าตั้งเวทีใส่ ตั้งเวทีใส่ หลังเวทีใส่ปลาข้าวโพดแบบนี้เลยครับ แต่ว่าข้าวโพดโทษที่ครับพี่น้องมีแต่ฝักซ้ำขาโตยนี่ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นเด็กน้อยก็ ก็บ่แม่นว่าไร้เดียงสาดอกแต่ว่าความอยากได้เนาะ ห่วย แนมเบิ่งยามเย็นปาดข้าวโพดตั้งแต่อยู่บ้านยายปลูกก็บ่เคยเห็นฝักใหญ่ปานนี้แม่นบ่ เพิ่น เต็มอยู่มีแต่ฝักใหญ่ๆ เดิกมาบ้านนี่หมู่หางเครื่องตะกี้เป็นหางเครื่องหางเครื่องน้ำกันสูปะ พากูไปลักข้าวโพดเพิ่น <laughs> อันนี้อันนี้มันเป็นขายความซัวเว้าตอนเป็นเด็กน้อยเว้า ความตลกให้ฟังนะครับถือว่าเป็นเรื่องตลกนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็บ่ดีล่ะลักขโมย เห็นสะอ่อนว่ามันใหญ่อยากได้ไปฝากยายอยากให้ยายไปขาย เทถุงสุดหางเคียงออกแบกกระสอบมา หักเอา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 มนเข้าไปเลิกๆหมุนยานค้นเห็นนะครับเอาไปกระสอบนึงยัดขึ้นรถบัสกลับไปฮอดบ้านสารคามเอาไปต้ม กินบ่ได้ครับมันเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ <laughs> เป็นข้าวโพดเพิ่นเอาไปเฮ็ดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กินบ่ได้นะครับก็เลยนี่แหละเออก็เลยได้ได้คันได้เว้ายามใดก็คิดอยากหัวอยู่ตลอดอยู่ นะครับผม คิดว่าเคยผ่าน เอาเอาพี่น้องครับมามามาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีพื้นบ่ได้แฉะนะครับพื้นบ่ได้แฉะเป็นดินแน่นดินแกนนะครับเป็นดินที่แน่นนะฮะเบิ่งรถเข้าออกได้สบายครับพี่น้องอาจเห็นด้วยสายตาในในวิดีโอเนี่ยในไลฟ์สดเนี่ยมันอาจจะว่าโอ้เป็นแต่แฉะแท้พื้นบ่ได้แฉะนะครับ แล้วก็ท้องฟ้ามื้อนี้ปลอดโปร่งบ่มีฝนนะครับอยู่วัดนิคมพัฒนารามนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีพี่น้องเห็นบ่ มันบ่ได้แฉะเลยเด้ครับบ่ได้แฉะเลยนะครับเราก็เป็นดินแน่นนะฮะบ่บ่น่าสิมีปัญหากับการ ใส่พื้นที่เบิ่งหมอลำของพี่น้องนะครับเรางานนี่ก็เป็นงานใหญ่พอสมควรเพิ่นจัดงานต่อเนื่องกันมาเป็นสิบกว่าปีละนะครับแล้วก็จ้างระเบียบวาทะศิลป์มาตลอดเลย
น้อยบอยศิริชัยและให้ความบันเทิงกับเรา
นะครับ เวทีกำลังสิแล้วล่ะครับเวทีกำลังเสร็จละ
สนุกสนานนะคะให้ความบันเทิง
ครับนี่เป็นบรรยากาศภายในงานครับผมร้านค้านี่เป็นหลายร้อยล้าน นะครับเป็นหลายหลายร้อยล้านนะฮะ นี่ครับคันพี่น้องเห็นรถลักษณะนี้พี่น้องเอิ้นกินข้าวเนี่ยเด้อเป็นรถของหมอลำใจเกินร้อยเอิ้นกินข้าวเนี่ยนะครับสิมีผลิตภัณฑ์วาซี่อยู่ด้านข้างนะครับวาซี่นะครับวาซี่ นี่อย่างก่อนดิเครื่องดื่มสมุนไพรวาซี่สุขภาพดีได้คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณนะครับพ่อสอนนี่ยอมรับเลยว่าคนไทยเฮ้าเนี่ยห่วงสุขภาพมากขึ้นสังเกตได้บ่ว่ามีผลิตภัณฑ์อย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับวิตามินคือจังน้ำดื่มเดี๋ยวนี้ น้ำดื่มวิตามินซีน้ำดื่มวิตามินอียี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ออกมาเฮ็ดออกมาแข่งกันแม่นบ่เพราะว่าคนไทยเฮามี รสนิยมหรือ หรือเป็นห่วงสุขภาพมากขึ้น นะครับก็มีเครื่องน้ำดื่มน้ำเปล่าซื่อๆนี่ จากแต่ก่อนเฮากินน้ำขวดละเจ็ดบาทสิบบาทเดี๋ยวนี้ขวดละยี่สิบเก้าบาทเฮาก็อยากซื้อกินเพราะว่ากินแล้วมันเพื่อสุขภาพแม่นบ่ครับนี่แหละครับอของหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นก็มาเป็นผู้สนับสนุนนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรวาซี่สุขภาพดีได้คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณคันพี่น้องเห็นรถลักษณะนี้เอิ้นกินข้าวแน่ นะครับเอิ้นกินข้าวแน่เดี๋ยวเบิ่ง พี่น้องแฟนเพลงกำลังมาปูสาดนะครับกำลังมาปูสาดจองพื้นที่เบิ่งหมอลำนะครับแล้วก็สมานกาเมนต์นะครับแล้วก็ล่าสุดกับสปอนเซอร์ของเรานะครับช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนแม่นบอ เออบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเพิ่นว่า เมื่อคืนเป็นระเบียบวัฒนศิลป์แม่นบอพ่อสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ อันนี้หมายถึงจองไว้ยังนี่พ่อ
จองไว้
โอ้เพิ่นโทรมาสั่งโอ้เพิ่นโทรมาสั่ง
ของเอฟ ซี เพิ่นมีหลาย
ครับ เนี่ย พี่น้องครับมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องพื้นละเท่าใดพ่อ
ยี่สิบบาทครับ
พื้นละยี่สิบบาทมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง นะครับ เมื่อคืนนี่ระเบียบวัฒนศิลป์
คนหลายอยู่ครับ
คนหลายบ่
คนหลายอยู่ครับแต่มือนี่ละคนสิหลายเพราะว่ามือที่สอง
คนประมาณ มันเป็นวันหยุดเออมันเป็นวันหยุด
ครับทุกปีนี่ มือที่สองนี่คนสิหลายครับ
อ๋อครับ วันที่ห้าบ่ครับ อ๋อ แม่นบ่ครับอันนี้ขึ้นมาเอาบุญขึ้นมาขายของเอ่อ ครับเมื่อคืนนี้กับคนหลายปกติ แถวนี้ตั้งแต่ตอนผมมากับระเบียบวัฒนศิลป์มาทุกปีดิ ระเบียบวัฒนศิลป์มาทุกปีสมัยผมอยู่กับมาทุกปี
ครับครับครับ แต่บอยนี่หกแต่เออหกแต่มาปีแรก
คนหลายคนหลาย ปีแรกเพราะว่าจริงๆเราพระอาจารย์เพิ่นเพิ่นสิเอาหลายปีแล้วแต่ว่ามันลอยกระทงมันต้องจองข้าม
ครับ
ไปเนิ่นๆนะมันมันเป็นมือเต็ง
ครับผม
ครับขายดีๆนะครับพ่อ
ครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับผม เนี่ยครับ หุ่นดีบ่แม่ บ่เฒ่าแม่นบ่
พี่กายนี่อ้วนอยู่
ปีกายอ้วนปีกายไปเบิ่งอยู่ไสปีกายแม่ไปเบิ่งอยู่ไส
หุ่นดีได้แล้วอ่ะ
เพี้ยนจ้าอยู่บางเพี้ยน
เบิ่งอยู่วิเชียรปีนี้บ่ได้ไปวิเชียรเลยเด้แม่
บ่ได้ไปติ
มือมันบ่ตรงกัน
เอา
<laughs> เอ่อกสิมี ท่านชัยภูมิอยู่ครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับ
ไอ้วิเชียรอีกเมื่อไหร่ มีไหม
บ่มีเด้เพราะว่ามัน
ไม่มีเลย งานศาลเจ้าไม่มีเลย
ไม่มีครับ งานมันบ่ตรงกัน
อืม
ครับคิวงานบ่ตรงกันครับ มันมือมันบ่ตรงกันครับครับจองมือผิด ครับผมก็เลยแบบรับงาน
แล้วแล้วไอ้นู่นนะที่ว่าอยู่ในบ้านเพชรทางนี่ที่ว่าไหว้ครูอะไรน่ะมาไหมมีไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีปีนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ปีนี้ไม่ได้ขึ้นมาเลย
บ่ครับ
มางานเดียวนี่
แม่น ครับเวทีก็เหลือขั้นไฟครับเหลือขั้นไฟแล้วก็ เช็คระบบเสียงก็ สามารถเฮ็ดงานได้แล้วครับผม โอเคขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับเรื่องเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยเขาก็จะพยายามแก้ไขอยู่เพราะช่วงนี้อาจจะแบบโดนการปิดกันจักหน่อยนะครับจังใดพี่น้องอยากเบิ่งคลิปของบอยศิริชัยก็ยังเฮ็ดทุกมือคือเก่านะครับกดติดตามไว้กดติดดาวไว้นะครับทั้งเพจคณะแล้วก็ทั้งช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคลับด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมขอบคุณพงลำเพื่อนที่ถือกล้องให้นะครับเดี๋ยวมืออื่นเจอกันใหม่นะฮะมือนี้บ่มีไลฟ์สดหน้าเวทีวันที่เจ็ดนะครับ อยู่บางปะกงเดี๋ยวมีไลฟ์สดหน้าเวทีให้พี่น้องได้เบิ่งกันขอบคุณครับ สวัสดีครับ